ครับสวัสดีครับผมโกนะครับณัฐนันท์สอนศรีชนครับ วันนี้ช่วงคนสวนชวนทำนะครับจะชวนคุณผู้ชมมาทำชั้นปลูกแคคตัสนะครับ เรามาดูกันว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ เรามีอะไรบ้างแผ่นไม้นะครับเป็นแผ่นไม้ในสวนที่สำหรับนักจัดสวนไว้สำหรับวางพื้นอันนี้เป็นไม้กันเกานะครับเป็นไม้เนื้อแข็งภาชนะที่เป็นสแตนเลสนะครับ2อันมีดินนะครับมีทรายนะครับมีปุ๋ยมีต้นไม้ส่วนอุปกรณ์นะครับก็มีสว่านนะครับมีสิ่วนะครับแล้วก็มีค้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการวางจังหวะของภาชนะที่เป็นสแตนเลสก่อนนะครับประมาณ2จังหวะนะครับเป็น2ชั้นนะครับส่วนภาชนะเนี่ยที่เราได้มาก็คือเป็นด้ามจับพอเป็นด้ามจับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดัด นะครับดัดให้ขึ้นไป แล้วก็ นะครับการยึดติดของเราก็คือเราจะเจาะรูเพื่อจะยึดน็อตแต่อย่าลืมนะครับเจาะรูระบายน้ำนะครับให้ต้นไม้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้แล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาภาชนะที่เราเจาะรูแล้วนะครับมายึดด้วยน็อต นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับพอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาผสมนะครับวัสดุที่เราเตรียมไว้ก็คือนะครับมีดิน นะครับทรายนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยออสโมโค้ทนะครับสูตร 13 13 13 นะครับที่เหมาะสำหรับแคคตัสนะครับเราจะเริ่มจากดินผสมแคคตัสก็คือใช้ดินที่เราใช้คือดินใบก้ามปูนะครับทรายหยาบกับดินเนี่ยอัตราส่วนประมาณ1ใน3นะครับแล้วเราจะผสมวัสดุปลูกให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ พอเราได้วัสดุผสมแล้ว2อย่างนะครับขั้นตอนต่อมาก็ใช้ปุ๋ยนะครับ เราจะใส่ในปริมาณที่ไม่มากนักนะครับสัดส่วนนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหตุผลที่เราผสมปุ๋ยลงไปในวัสดุปลูกนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อแคคตัสมาเนี่ยเขาจะเป็นกระถางเล็กพอเวลาเรามาขยายใส่ภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะได้บำรุงต้นนะครับให้ต้นเขามีคุณภาพต้นที่ดีนะครับคราวนี้เราก็มาถึงวิธีการก็คือปลูก นี่นะครับกระป๋องเขาเล็กเห็นไหมฮะรากเขาเต็มเลยนะครับเนี่ยเราจะเอาดินของเก่าเขาออกนะครับเพราะว่าดินของเขาก็มันปลูกมานานแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับพอเราแกะเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นปุ๋ยแต่ว่าปุ๋ยมันเหมือนกับมันอยู่มานานเกิน3เดือนแล้วมันก็ไม่มีคุณภาพนะครับเราถึงต้องมาใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้นะครับ เขาสามารถดูแลต้นไม้ให้เราได้ประมาณ3เดือนนะครับการดูแลต้นไม้ของเรานะครับไม้ในสวนหรือว่าไม้กระถางก็ตามเนี่ยเราก็จะดูแลใส่ปุ๋ยเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นเช่นไม้ใบนะครับไม้ดอกเราก็ต้องดูแลเขานะครับให้สม่ำเสมอหน่อยทีนี้พอถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับโรยกรวด นะครับปิดหน้านะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับชั้นปลูกแคคตัสของเราวันนี้นะครับโดยงบประมาณแค่300 ถึง 400 บาทนะครับคุณผู้ชมก็ทำตามขั้นตอนที่ผมทำเมื่อกี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงคนสวนชวนทำนะครับกับผมโกณัฐนันท์สอนศรีชนครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ น่ารักไหมครับ ชั้นปลูกแคคตัสนะครับ ไอเดียเก๋ๆแบบนี้ต้องพี่โกครับ ขอบคุณมากๆเลยครับแหม่เสียดายครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากแก๊ปแล้วพบกันได้ใหม่ทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 นะครับ อย่าลืมครับ ถ้าคิดถึงสวนสวยๆ คิดถึงพวกเราด้วยนะครับ The Gardener คนรักสวน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
AMARIN TV.